นะคะเราได้คุยกับ นักเรียนต่างๆที่เข้ามาเรียนที่เราสิ่งที่ชัดมากก็คือบอกว่ามีความละเอียดและใส่ใจในเรื่อง
อืม
detail การสอน
อืม
มากคือหลายๆที่จะเหมือนกับต่อถ้าสอนเด็กให้เด็กทำตามแต่ที่นี่จะเหมือนแบบจะจี้เด็กอันนี้ทำไม่ได้ทำยังไงอะไรเงี้ยเหมือนคุยกันนะคะไม่ใช่แบบว่าให้ทำตามอย่างเดียวอันนั้นคือสิ่งที่แม้กระทั่งลูกค้าต่างประเทศค่ะชาวต่างชาติเนี่ยเหมือนเขาก็เรียนมาหลายที่แล้วเขาก็มาเลือกที่เราเขาก็ถามเขาว่าทำไมถึงเลือกเขาก็บอกเลยว่าความละเอียดใส่ใจในการสอนในเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ
basic ต่างๆดีทำให้คนที่แบบกลัวที่จะเต้นแต่ละการเต้นอ่ะ
อืม
เขารู้สึกว่าเขาทำได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นคือรู้สึกว่า Harlem Shake มีความเป็นไทยในเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเรียนที่ต่างประเทศอะค่ะสมมติว่าคุณมีเงินแล้วก็คือจะเอาเงินไปเรียนที่ประเทศไหนก็ได้แต่คุณไม่มีทางตามเขาทัน
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
ถ้าคุณไปเริ่มเรียนแต่ว่าความเป็น Harlem Shake เนี่ยมันมีจุดเนี้ยที่เป็นจุดแข็งและเป็นข้อดี
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าโดดเด่นณตอนนี้นะคะก็คือทุกปีเราจะมีการจัด showcase เป็นงานใหญ่ของ Harlem Shake
ค่ะ
ที่นี้เป็นที่แรกที่ค่อนข้างมี คนเบื้องหลังวงการนะคะ
ค่ะ
ในแต่ละที่ใหญ่ๆอยู่ในวงการนะคะก็คือมาที่งานเพื่อเขาก็จะมาดูเด็กๆว่าอ๋อเด็กที่นี่มีใครน่าสนใจ
อืม ค่ะ
เอาคนนี้อยากติดต่อไป test งานนี้นะอยากติดต่อไป
ค่ะ
cast เป็นพิธีกรหรืออยากติดต่อไป cast งานหนังงานละคร
ค่ะ
ก็จะมีอย่างนี้ทุกปี
อ๋อ
ค่ะเหมือนมีแมวมองในแต่ละที่มา
เหมือนมาช็อปเด็กของเราไปทำงานต่างๆจากการที่เราเรียนปั๊บมันคือการต่อยอดเป็น
ใช่
showcase
ใช่ค่ะ
โหนี่คือสิ่งสำคัญ
ใช่
ครูเจด้าดุไหมคะเด็กๆดุ <laughs> แต่นี่มันคือความรักความผูกพันด้วยใช่ไหมคะเพราะอย่างน้องๆหลายๆคนคือเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่
จนทุกวันนี้ก็ยังเรียนกันอยู่ใช่ไหมคะคุณเจด้าค่ะนี่แหละค่ะคือความพิเศษส่วนหนึ่งแต่ว่าเรายังไม่เห็นภาพ
ใช่
วันนี้ครูเจด้าและทางทีมมีโชว์พิเศษมาฝากเราด้วยใช่ไหมคะ
วันนี้มีหลายโชว์เลยนะคะแบบมีทั้งโชว์จากครูแล้วก็โชว์จากลูกศิษย์นะคะที่เป็นแบบลูกศิษย์ที่แน่นเหนียวกันมาเลยแล้วมีชื่อเสียงกันวันนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นโชว์แรกนะคะเป็นลูกศิษย์ที่เป็นก้นกุฏิและตอนนี้ก็เป็นคุณครูด้วย
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ Harlem Shake นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูโชว์กันให้ครูเจด้าแนะนำดีกว่า
ค่ะ ค่ะโชว์นี้นะคะเราได้หยิบ master ของ Harlem Shake ก็คือครูในแต่ละสไตล์ในความถนัดแต่ละด้านเนี่ยมาโชว์ให้ชาวโคราชได้เห็นเลยว่า ความเจ๋งของ Harlem Shake อะนอกจากเจ๋งแล้วมันมีความหลากหลายที่ให้คุณได้หยิบช็อปว่าคุณชอบแบบไหน นะคะฉะนั้นก็จะมีครูหลาย character ซึ่งครูแต่ละท่านเนี่ยก็เสียสละมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
นะคะก็เชิญชมได้เลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับโชว์จากคุณครูจาก Harlem Shake ค่ะ ส่งเสียงกรี๊ดได้นะคะ
It's going down for real. It's going down for real.
Do the Harlem Shake.
สุดยอด ดูแล้วขนลุก เหมือนศาสตราจารย์ด้านการเต้นรวมตัวกันอยู่เลยค่ะ คือรู้สึกตัวเองเต้นไม่เป็นไปเลยอ่ะ <laughs> คือหนูว่าหนูก็เต้นเป็นระดับหนึ่งครูเจด้าค่ะ หนูกลัวเลยค่ะ คือแต่เด็กๆถ้ามาเรียนที่นี่คือครบมากจริงๆ คือเรียนไม่มีวันจบจริงๆนะคะอ่ะขยับกันเข้ามาหน่อยนะคะ เรียงตำแหน่งยังไงดีถูกแล้วใช่ไหมเราจะได้พูดคุยกันดู อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์สลับตำแหน่งกันสักเล็กน้อย เป็นยังไงคะ สนุกไหมคะ นี่คือยังอึ้งกันอยู่ใช่ไหมที่เงียบกันอยู่ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยจากคุณครูนะคะ ทางด้านให้แนะนำตัวกับทุกๆคนกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ทำไม
ครับ สวัสดีครับครูเบนซ์ครับ
ครูเบนซ์ค่ะ
สวัสดีครับครูอ้ำครับ
ครูอ้ำค่ะ
สวัสดีครับครูเอกครับ
ครูเอกโอ
สวัสดีครับครูเปาครับ
ครูเปาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแบมค่ะ
สวัสดีครับครูไก่ครับ
สวัสดีครับครูมาร์คครับ
สวัสดีครับ
พี่โอครับ
เกียวคนสุดท้ายโบแดงใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพราะเป็นคนก่อตั้งร่วมกับครูเจด้ากับสตูดิโอฮาเร็มเชคที่โคราชแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครูใบเตยค่ะ
เอ๊
เสียงดังสุดเลย
เสียงดังสุดจ้างไปละจ่ายไปละคนละ
หน้ามาเยอะ
5 บาท 5 บาท 5 บาทใบเตยทำไมถึงมันมาเปิดที่โคราชคะ
ค่ะก็อย่างที่คุณนุ่นบอกอะค่ะเตยเป็นคนโคราชนะคะลูกหลานย่าโมค่ะแล้วก็ ไปเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานกับครูเจด้าแล้วก็คุณครูฮาเลมเชคทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็คือผ่านมาเกือบ10 ปีแล้วที่ทำงานกับครูเจด้าเตยก็เลยเห็นว่า เป็นโคราชเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ควรจะมีสถาบันสอนเต้นที่ คัดสรรบุคลากรด้านการเต้นระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะคะที่มีโอกาสทำงานร่วมกับ ศิลปินดารานักร้องในวงการบันเทิงไทยนะคะซึ่งครูเจด้า เป็นเหมือนพี่สาวแล้วก็เป็นคุณครูนะคะที่คอยดูแลพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้จนเตยโตขึ้นมามีวันนี้ได้ค่ะก็คือ
ค่ะ
คุณน้ำนุ่นก็รู้ว่าเมื่อก่อนเราชอบเต้นกันเนาะ
เต้นกะโหลกกะลามากค่ะเต้นอยู่ด้วยกัน
ก็ ต้องนั่งรถไปเรียนไกลถึงกรุงเทพเลย
ใช่คือเสียดายที่ว่ามาเปิดช้าไปหน่อยคุณเจด้าน่าจะเปิดตั้งแต่ประมาณ15 ปีที่แล้ว หนูจะได้เต้นเก่งเหมือนเตยบ้างเราก็เลยหากินกันคนละทางนี่ก็เลยไปเต้นหนูก็เลยไปพูด
ใช่ ใช่นะคะค่ะก็วันนี้ค่ะเตยก็อยากจะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ เรียกว่าอะไรเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวฮาเลมเชคโคราชนะคะ
ดีใจมาก <laughs> ตื่นเต้นรู้เลยว่าเขาตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ปกติเตยเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่นอกจากเตยแล้วขอถามไปทางทีมที่ครูมาร์คเมื่อสักครู่นี้ครูเจด้าบอกว่าไปเปิดครูเคียวมาตรงนี้
เกียว อ๋อครูเจด้าครูเจด้า
เมื่อกี้ครูเจด้าบอกว่าครูเคียวไปเปิดที่ศรีราชา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
งั้นสัมภาษณ์ครูโคราชก่อนเนาะ
ครูโคราชก่อน
โคราชนะคะ
คือครูมาร์คนี่
อันนี้เดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงค่ะพอดีว่าน้องมาร์คเนี่ยเป็นนักเต้นในระดับประเทศที่เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ โอ้
แล้วเป็นหนึ่งในทีมดีมานีแอกแล้วเหมือนกับว่าเด็กเต้นเจและเจได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเป็นกรรมการ
ค่ะ
World Judge ในการตัดสินการเต้นฮิปฮอประดับโลก
ค่ะ
ตอนนั้นเจก็ได้ไปเห็นเด็กไทยในหลายๆกลุ่มเขาเป็นหนึ่งในเด็กไทยที่เจเลือกให้มาสอนที่โคราชแล้วเขาก็เป็นคนโคราชนะคะก็คือแบบดีกรีไม่แพ้ครูใน
ค่ะ
Harlem Shake แต่เขาเป็นสายเด็กแข่งเต้นแบบว่าเจอแบบหลายๆประเทศมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ครูมาร์คเนี่ยเป็นคนโคราชนะคะที่จะให้
ค่ะ
ความรู้ในเรื่องเทคนิคการเต้นได้ดีคนหนึ่งเราก็เลยอยากนำเสนอครูมาร์คค่ะ
ค่ะแน่ครูมาร์คค่ะ
ครับ
ครูมาร์คเตรียมตัวพร้อมขนาดไหนคะ กับ Harlem Shake Studio ที่โคราชแห่งนี้
ครับ ก็ตั้งแต่รู้ว่าจะมี Harlem Shake มาเปิดที่โคราชนะครับ ส่วนตัวของมาร์กเนี่ยติดตามของ Harlem Shake มาตั้งนานแล้ว เพราะว่าเป็นสถาบันที่เวลาดูแล้วเวลาพบเห็นเนี่ยรู้สึกว่า ชอบ Harlem Shake เนี่ยเป็นสถาบันสอนเต้นที่ค่อนข้างมีรายละเอียด detail ในการสอนค่อนข้างดีมาก พบตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่กรุงเทพสาขาศรีราชาอะไรอย่างนี้นะครับมาร์คมีโอกาสได้เข้าไป Harlem Shake อยู่บ่อยๆ ครั้ง จากพี่ๆในทีมอย่างเงี้ยก็เข้าไปทำงานที่ Harlem Shake หรือว่าเข้าไปเรียนกับคุณครูเคียวคุณครูต่างๆหลายๆครั้งมาก็มีโอกาสได้ติดตามไปนะครับ ก็มารู้สึกชอบใน Harlem Shake มาก แล้วพอรู้ข่าวว่า Harlem Shake กำลังมาเปิดที่โคราชจะมีสาขาโคราชด้วย ตื่นเต้นมากครับ บอกตรงๆว่าดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่เจด้าที่ได้โอกาสในการที่ได้รับเลือกให้มาเป็นคุณครูที่โคราชเพราะว่าส่วนตัวมาร์คเองเป็นคนโคราชเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยด้วยนะครับ ก็ ยังไงก็ อยากจะขอบคุณพี่เจด้าแล้วก็ขอบคุณสถาบันดีๆอย่าง Harlem Shake โคราชแล้วก็ Harlem Shake ด้วยนะครับ
สาวสุราษฎร์กับเด็กโคราชกับเด็กราชสีมาก็ต้องคู่กันอยู่แล้ว <laughs> ใช่มาช่วยกันพัฒนาให้วงการการเต้นโด่งดังจากโคราชนะคะถัดมาค่ะสาขาศรีราชาต้องถามท่านนี้ครูเคียวคะศรีราชาเป็นยังไงบ้างคะ
มีทะเลครับ
มีทะเลและศรีราชาก็มีอาหารทะเลด้วย
ที่ดีที่ดีนะครับ ใช่ครับใช่ครับ
คนญี่ปุ่นนะคะครูเคียวเป็นคนญี่ปุ่นอาหารอร่อยไหมคะ
ครับ อาหารอร่อยครับ
เอาสตูดิโอการเต้นของเราดีกว่าเด็กๆที่ศรีราชาเป็นยังไงบ้างคะ
ตรงนี้คนเยอะนะครับ
คนญี่ปุ่นเยอะ
เด็กตัวเล็กนะครับ
ค่ะ
เยอะๆนะครับ
เยอะเลย
แต่ว่า เราเพิ่งเปิดแค่3 เดือนนะครับ
3 เดือนค่ะ
เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้น
ครับนักเรียนก็เยอะขึ้น
นักเรียนก็เยอะขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะนะคะเห็นบอกว่าครูไก่เปิดด้วยกันด้วยใช่ไหมคะให้ครูไก่เล่าถึงบรรยากาศที่ศรีราชานิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างกับเห็นว่าเดี๋ยวจะมีมาเปิดเวิร์กช็อปที่โคราชด้วยใช่ไหมคะคุณครูทุกคนเลย
ก็ นะครับจาก นะครับทยอยมาสลับกันเวิร์กช็อปที่สลับกันเวิร์กช็อปมาที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่ละครูแต่ละท่านก็จะมีความโดดเด่นอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ เวลาโชว์แต่ละคนใครชอบสไตล์ไหนนี่เดี๋ยวติดต่อสอบถามครูเตยได้เลยนะครับ จอง book ที่ได้ล่วงหน้าเลยนะครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวให้คุณครูแต่ละท่านพูดนิดนึงเนาะ